มาเจอก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันเด้อจ้า วันนี้พบกับเทคนิคคิดเลขเร็ว by ครูดิวคนบ้านเอ๋ง เป็นการคูณจำนวนใดๆ คูณกับ 99 999 9999 หมายเหตุ กรณีนี้จะใช้กับจำนวนหลักเท่ากันเท่านั้น มาดูข้อที่ 1 31 คูณกับ 99 31 วิธีการเอา 31 ลดลง 1 ก็จะเป็น 30 ทีนี้ดูทีละหลัก เลข 3 3 บวกอะไรได้ 9 3 บวก 6 เติมเลยจ้ะ ต่อไปเลข 0 เลข 0 บวกอะไรได้ 9 เลข 0 บวกกับ 9 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 3069 นั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 73 คูณกับ 99 73 ลดลง 1 ก็เหลือ 72 ต่อไปดูหลักแรกก่อนนะครับ เลข 7 เลข 7 บวกอะไรได้ 9 เลข 7 บวกกับ 2 เติม 2 ต่อไปเลข 2 เลข 2 ตัวนี้นะครับ 2 บวกอะไรได้ 9 2 บวก 7 ก็เติมเลข 7 ข้อนี้จึงตอบ 7227 ไปดูข้อ 3 59 คูณกับ 99 59 ลดลง 1 ก็เหลือ 58 ดูหลักแรกเลข 5 เลข 5 บวกอะไรได้ 9 เลข 5 บวกกับ 4 ต่อไปเลข 8 บวกอะไรได้ 9 บวกกับ 1 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 5841 ไปดูข้อที่ 4 365 ลดลง 1 เหลือ 364 เลข 3 หลักแรก หลักแรกเลย เลข 3 เลข 3 3 บวกอะไรได้ 9 3 บวก 6 ต่อไปเลข 6 6 บวกอะไรได้ 9 บวกกับ 3 ต่อไปเลข 4 4 บวกอะไรได้ 9 บวกกับ 5 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 364,635 นะครับ ข้อที่ 5 1683 คูณกับ 9,999 ย้ำว่าเห็นไหมครับ จำนวนหลักมันเท่ากัน 1683 ลดลง 1 เหลือ 1682 ดูหลักแรกเลข 1 เลข 1 เลข 1 บวกอะไรได้ 9 บวกกับ 8 ต่อไปเลข 6 บวกอะไรได้ 9 บวกกับ 3 เลข 8 8 บวกอะไรได้ 9 บวกกับ 1 ต่อไปตัวสุดท้ายเลข 2 2 บวกอะไรได้ 9 บวกกับ 7 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 16,828,317 ไปดูข้อที่ 6 ทีนี้ 8,533 คูณกับ 9,999 จะได้คำตอบเท่าไหร่นั้น ฝากเป็นการบ้าน ฝากให้นักเรียนได้คิด แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปครูดิวนะครับ ไว้เจอกันใหม่เทคนิคหน้า วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า